กับสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ กลับเข้ามาสู่ช่องนะคะ พี่น้อง วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ยังอยู่ที่เกาะพีพีนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชม กับบรรยากาศที่สวยงามของเกาะพีพีนะคะ ผู้คนก็ยังหลั่งไหลมาเหมือนเดิมนะคะ ไปดู ด้วยกันเลยพี่น้องจ๋า ตามมาเลยจ้ะ ช่วงนี้จะเป็น ช่วงไฮซีซั่นของ เกาะนะคะพีพีนะคะ พี่น้องจ๋า ผู้คนก็หลั่งไหลมานะคะ แถบยุโรปก็เยอะนะคะ แถบยุโรปก็เยอะเหมือนกันนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ เข้ามากดติดตามแล้วก็เข้ามารับชมที่ช่อง กินไปคุยไปตามสบายคุณนายอี้นะคะ พี่น้องจ๋า เดินไปด้วยกันยาวๆเลยพี่น้อง ไปเลยค่ะ โอเค ไปดูข้างในเลยค่ะว่ามีอะไรมั่งนะคะ พี่น้องจ๋า เอ๊ะ สวัสดีค่ะ มีหลากหลายเลยนะคะ พี่น้องจ๋าดู มีมาม่ามีทุกอย่าง ดูเลย พวกเราก็จะซื้อพวกน้ำเปล่าหรือเครื่องดื่มอะไรต่างๆ เพื่อที่จะไปเล่นน้ำทะเลกันนะคะ พี่น้องจ๋า มีทุกอย่างเลยพี่น้องดู เครื่องดื่มเครื่อง กินเครื่องใช้มีหลายๆอย่างเลยจ้ะพี่น้องดู สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อพี่น้องจ๋าเอาไว้คลิปหน้าค่อยมาเจอกันใหม่เนาะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศทะเลนะคะให้พี่น้องดู นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อกำลังใจ ให้กันและกันนะคะสวัสดีค่ะ